สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนุ่นจะพาทุกคนมาดูวิธีทำข้าวทอดยำแหนมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง น่ากินมากๆค่ะ
ดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ
ยังถ้าถ้าเขามาส่งตายก็
ก็จะเอาข้าวที่ปั้นแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำไข่นะคะ แล้วก็ลงไปทอด อันนี้เป็นยำแหนมโคราชนะคะ สูตรโบราณ ถ้าเพื่อนๆอยากมาอุดหนุนก็มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการทอดข้าวที่จะไปทำยำแหนมนะคะ เป็นยำแหนมโคราชค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะแม่ค้าขอดูในในกะละมังที่ยังไม่ได้ทอดหน่อย มันเป็นแบบไหนคะ ข้าวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะทอด แล้วต้องเอ่อผสมอะไรอีกไหมคะแม่ค้าอ๋อ อันนี้เป็น อันนี้คืออะไรคะแม่ค้า
ไข่คุก ไข่คุก
อันนี้เป็นน้ำกะทิใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เป็นไข่คุก
อ๋อ
กับแป้งทอดกรอบ
อันนี้เป็นไข่กับแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็จะเอาผสมข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ <laughs> ไม่ผสมค่ะ ชุบทอด
อ๋อ
อันนี้เป็นชุบทอด
เอามาชุบทอด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ อ่ะ โอเค